กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการเจาะใจนะครับกับหนุ่มเมืองจันทร์ครับพี่ตุ้มสรกลอดุลยานนท์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะพี่มาเลย
ครับ
เวลามีน้อยใช้สอยจำกัด ครับผม
วันนี้อยากมาคุยเรื่องวิชาวิชาหนึ่งเป็นวิชาที่ผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากเรียน
วิชาแพะอ่ะ
<laughs> แผ่ระบาป
มัน เพลงของคาราบาว
เพลงวิคาราบาว วิชานี้เป็นวิชาที่ผมรู้สึกว่ามันไม่มีใครที่หมายถึงว่าพอว่างๆไม่ใช่
เดี๋ยวไม่ใช่วิชาแพะไม่ใช่ นะโอเค
ครับคือเป็นวิชาที่ไม่มีใครที่คิดว่าวันหนึ่งแล้วอยากจะลงเรียนนี้มันเป็นวิชาที่เกิดขึ้นมาจากความจำใจ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างว่าเราอาจจะเลือกคบเพื่อนได้มาเป็นใครแต่เลือกเกิดเลือกไม่ได้
ครับ เลือกไม่ได้ครับ
ถ้าระหว่างเกิดมาเป็นลูกเศรษฐีรวยๆ
อืม
กับเป็นลูกคนจน
อืม
ผมเชื่อว่าถ้าถามมาทุกคนก็จะเลือกอันเดียวกันหมด
อืม
คืออยากเป็นลูกคนรวยไม่มีใครอยากเป็นลูกคนจน
ครับ
แล้วก็หลายคนคิดว่ามันมีทางลบอย่างเดียวว่าไอ้ลูกคนจนมันแย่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 แต่ผม
เสียเปรียบทุกอย่างอ่ะทุกประตูไม่มีทางมีอะไรดีเลย
ใช่ครับ แต่ มันก็มีทางบวก
อืม
อย่างผมเนี่ยพ่อผมก็ทำงาน
ครับ
ตลอดแล้วก็ ทำสวนผมเสาร์อาทิตย์ผมก็ต้องลากสายยางทำนู่น
อ่า
มีเวลาที่เคยมาทำขาย สาคูก็ต้องไปช่วยขายชีวิตก็เป็นอย่างนี้มาตลอด
อ่า ครับ
ผมจำได้ผมเคยอ่านบทสัมภาษณ์ของคุณดูเรื่องพ่อใช่ไหมครับคุณพ่อนี่เป็นต้นแบบอันหนึ่งที่ว่าทำงานไม่มีวันหยุด
ครับ ฮะ ใช่เขาทำเสาร์อาทิตย์เขาก็ทำแบบเฉยๆอ่ะ
ใช่ปะ อืม
ผมก็นึกว่าตอนเด็กๆผมยังนึกว่าคนเราต้องทำงาน7 วัน
ครับ
ผมไม่รู้ด้วยว่ามันมีหยุด
มีเสาร์อาทิตย์
เออ ผมรู้ว่ามีเสาร์อาทิตย์แต่ผมไม่รู้ว่าเขาต้องหยุดกัน
แล้วคนกลุ่มนี้จะเป็นคนกลุ่มที่ถ้ารุ่นก่อนเนี่ยคือถ้าว่างเมื่อไหร่จะรู้สึกว่าแปลกๆมันต้องทำงานนี่นะ
มันเฮ้ยมัน อยู่เฉยๆได้ไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พี่กำลังจะบอกว่าความยากจนหรือความลำบาก
ครับ
มันมีประโยชน์แต่เราไม่รู้เรานึกว่ามีแต่โทษ
ใช่ เพราะว่าเราเคยชินกับความลำบากมาตลอดมีน้องคนหนึ่งบอกว่า <coughs> เวลาที่จบมาทำงานเขาเฉยๆเพราะชีวิตของเขาตั้งแต่เด็กอยู่กับการทำงานมาตลอดเวลามาทำงานกับปุ๊บก็เจอปัญหาเรื่องคนเรื่องอะไรก็เป็นเรื่องปกติที่เคยทำมาผมรู้สึกว่านี่คือวิชาสำคัญที่ไม่มีใครอยากเรียน
อืม เออ แต่มันมีประโยชน์
มันมีประโยชน์แล้วก็ทำให้คนเรามีหลายๆสิ่งหลายอย่างแล้วผมก็เคยคิดว่าก็โอเคธรรมดาธรรมดาจนวันหนึ่งผมไปนั่งคุยกับเจ้าของ Beauty Jam เขาก็ให้ทุนการศึกษากับนักเรียนยากจนเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
แล้วก็ไปเรื่อยๆจนจบ บางคนก็จบมหาลัยบางคนอะไรก็ให้โอกาสอีกอันหนึ่งก็คือมาทำงานกับเขา
เออ
เขาค้นพบว่าคนคนนี้คนกลุ่มพวกนี้ที่เคยลำบากมาก่อนเนี่ยมีความจงรักภักดีต่อองค์กรทำงานมีขยันมีพลังมีอะไรต่างมากมายในขณะที่เด็กที่เป็นลูกคนที่มีฐานะหน่อย
เออ
ก็จะมีปัญหาว่าเฮ้ยไปทำนู่นดีกว่าทำนี่ดีกว่าเปลี่ยนงานบ่อยมาก
อ๋อ
ผมรู้สึกว่าถ้าเราเจอเด็กรุ่นใหม่ตอนนี้เราจะเจอแบบนี้เยอะ
อืม
ก็คือทำงานคิดว่า6เดือนเปลี่ยนแล้วก็ up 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 ขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งในขณะเดียวกันเด็กคนกลุ่มนี้ที่บิวตี้เจมบอกว่าคนกลุ่มนี้ปรากฏว่ามาทำงานแล้วเขาโอกาสที่มีเนี่ยคือโอกาสที่ก็ต้องฉวย แล้วเก็บไว้ เพราะมันเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดมาในชีวิต
อ๋ออ๋อผมรู้แล้วเขารักงานมากกว่าอีกฝ่ายซึ่งคิดว่าเฮ้ยงานก็เดี๋ยวไม่เอาก็นี่ก็ไปเอานู่น
ไป ใช่
อีกฝ่ายหนึ่งแบบอุ้ยมีงานทำเป็นเรื่องที่เราจะต้องรักษาให้ได้ดีที่สุด
ครับ
กลายเป็นความจงรักภักดีความรู้สึกต่องานนั้นมันต่างกัน
มีพลังมากกว่าเพราะเป็นสิ่งที่เขาเหมือนเขาต้องอยู่กับมัน
อ่า ครับครับ
ยาวนาน อีกคนหนึ่งเป็นผู้บริหารของบริษัทซอฟต์แวร์ใหญ่ของประเทศไทยทุกครั้งที่รับแต่ก่อนเนี่ยวิศวะจุฬา พวกเกียรตินิยมพวกอะไรมาที่นี่หมดเนื่องจากเขาทำบริษัทซอฟต์แวร์ก็จะทำละเอียดเก็บข้อมูลเขาค้นพบว่าคนกลุ่มนี้ประมาณปีครึ่ง ไม่เกิน2ปี ก็ย้ายก็ออกแล้วบริษัทที่ต้อง turn แบบนี้บ่อยๆเนี่ยมันไม่ไหว
อืม
เขาก็หาวิธีการก็ไปเอาวิชาจากตะวันตกมาเยอะแยะเลยนะครับใน HR อะไรต่างๆเนี่ยวิธีการบริหารอย่างนี้ปุ๊บเพื่อจะดึงคนพวกนี้อยู่นานๆก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้ จนวันหนึ่งเขาไปค้นพบ ทำสถิติมาแล้วดูว่าปรากฏว่ามีคนกลุ่มหนึ่งที่ทำงานอยู่นานมากทำงานที่มีพลังมากกล้าทำงานหนัก นั่นคือเด็กกลุ่มที่ฐานะยากจนคนเรามนุษย์เราเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ
ครับ
ที่ต้องการงานที่ทำงานเบาและได้เงินเยอะ ผมรู้สึกว่านี่เรื่องปกติ ฉะนั้นทำให้เขาเนี่ยคิดแสวงหาไปเรื่อยๆ แต่คนบางคนเนี่ยชีวิตจริงหนักแล้วเนี่ยมาทำงานหนัก
เขาไม่ถือว่ามันหนัก
เขาก็ไม่ เขาไม่รู้สึกชีวิตจริงหนัก
แล้วเขา
หนักกว่าเยอะ
แล้วเขารู้สึกมั่นใจที่จะอยู่กับที่นี่
เขา
ไม่ได้แสวงไปเรื่อย
แล้วบางทีเขาอาจจะรู้สึกได้ว่างานนี้เบากว่าชีวิตจริงที่เขาเคยมีมา
ๆอ๋อ
และอีกคนหนึ่งล่าสุดผมเพิ่งไปดูบทสัมภาษณ์ของเขา คุณต่อพี่โมบิน่า
ฟิโนเมนา
ผม
Production House Phenomena
ดังมากเป็นผู้กำกับ
ผลิตผลิตโฆษณาครับ
โฆษณาใหญ่ครับก็พิธีกรก็ถามบอกว่า เวลารับสมัคร เนี่ยเลือกยังไงเลือกคนสมมุติว่าถ้าคนในที่นี้มาสมัครงานจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างเขาบอกข้อแรกยากจน
อ๋อเหรออยากได้อย่างนี้
ยากจน คือรวยๆเดี๋ยวค่อยดูอีกกลุ่มหนึ่งแต่ยากจนมาเลย แล้วเขาบอกว่าคนที่ผ่านการยากจนมาก่อนเนี่ยมีคุณสมบัติอยู่5ข้อที่สำคัญอันที่1คืออดทน เพราะอย่างที่ผมบอกฮะชีวิตจริงมันยากมาแล้วเรื่องนี้มันธรรมดาความอดทนนี่ธรรมดางานหนักโอ้ยสบายอยู่ถึง4
ยากมาแล้ว
ทุ่มโอ้ย
คงไม่บ่นเท่าคนที่สบายมาอ่ะ
ใช่2ก็คือว่าแก้ปัญหาได้ดี เพราะว่าชีวิตอยู่กับปัญหามาโดยตลอดชีวิตไม่เคยสุขสบายแต่อยู่กับปัญหา เหมือนมีปัญหา
จนมองเป็นเรื่องธรรมดา
เป็นเพื่อนมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่อยู่ปัญหากับมา10 ปี20 ปีฉันปัญหาใหม่ขึ้นมาอันนึง
ก็ไม่เป็นไร
นิดเดียว ก็เนี่ยมีข้อ2ข้อ3ก็คือว่าพวกนี้ฉลาด ผมก็สงสัยฉลาดยังไงผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่คิดว่าฉลาดก็คือคุณมีชีวิตถึงวันนี้ได้สามารถดิ้นรนสามารถอยู่ในจุดที่มาสมัครงานกับผมได้
อ๋อ โอเค โอเค
ต้องฉลาด
อ่ะถูกพี่
ใช่ไหมฉลาดกับชีวิต
อ่ะ มีสองครอบครัวครอบครัวนี้มีต้นทุนบาทเดียวครอบครัวนี้มีต้นทุน1,000 บาท
แต่มันอยู่จุด
ไอ้สองคนมาสมัครงานด้วยกันแสดงว่าไอ้ต้นทุนน้อยมันกระตือรือร้นกว่ามันมา
ถ้าสมัครงานปั๊บหมายถึงว่า 1,500 ก็หมายถึงว่าคนกลุ่มนี้เพิ่มมาแค่
500 ไอ้นี่
500อันนี้เพิ่มมา
1,500เลย
1,499 ก็แปลว่าเขาฉลาดที่เขาจะเข้ามาอยู่ในจุดนี้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ ฮะ ฮะ
แล้วก็อันที่4ก็คือว่าอยู่กับความเป็นจริง คือเวลาทำงานเราเจอปัญหาเยอะเลยใช่ไหมครับเขาอยู่กับความเป็นจริงมาโดยตลอดเนี่ยผมว่าส่วนหนึ่งก็คือว่าคำถามในชีวิตของเขาน้อยเขาไม่มีปัญหาคำถามในชีวิตของเขาน้อย
เขาจะไม่หนีปัญหา
บางคนเนี่ยถ้าฐานะดีก็จะมีปัญหาคำถามในชีวิตว่าเอ๊ะจะทำงานต่อหรือไปเรียนต่อดี
ทางเลือกเยอะ
ทำงานแบบนี้เพื่อนได้เงินเดือนมากกว่าเราด้อยเราควรจะไปอย่างนี้แต่อีกคนนึงอ่ะผมว่าคำถามในชีวิตเขาน้อยมากเพราะเขามีภาระที่มากมายที่จะต้องทำงานฉะนั้นเขาชีวิตเขาอยู่งานงานงาน
ผมรู้ละข้อแม้ไม่เยอะข้อแม้จะไม่เยอะ
ข้อถูกใช่ครับ คือผมว่าคำว่าข้ออ้าง กับเหตุผลเนี่ยมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ถ้าคุณมาใช้บางอย่างเนี่ยจริงๆคือข้ออ้างแต่หาเหตุผลเพราะๆเขาบอกว่ายิ่งคนฉลาดจะหา
ยิ่งข้ออ้างเก่งเลย
เหตุผลเพราะหมดเลยแต่จริงๆก็คือจะไม่ทำนะฮะ ข้อสุดท้ายก็คือว่าคนกลุ่มนี้พร้อมเผชิญปัญหา ไม่ได้รู้สึกว่าปัญหาคือเรื่องใหม่ของเขาเขาพร้อมเผชิญตลอดเวลาอ๋อปัญหาก็ปัญหาหนึ่งปัญหาใหม่ นั่นคือ5คุณสมบัติที่เขาบอกว่าคนที่ผ่านวิชาลำบากมาจะมีติดตัวซึ่งคนที่โชคดีเขาตอนที่เขาเกิดมาเนี่ยไม่มีวิชานี้ คุณสมบัติแบบนี้เป็นคุณสมบัติที่ไม่สามารถที่อ่านตำราแล้วได้ เป็นคุณสมบัติ
ต้องเจอเองกับชีวิต
ต้องเจอดีเองกับชีวิตแล้วเรียนรู้ด้วยประสบการณ์ผมเชื่อว่านี่คือวิชาประสบการณ์เป็นวิชาแห่งความลำบาก
ผมฟังพี่เสร็จผมมองได้สองเรื่องเลยนะ
ครับ
หนึ่งก็คือสมมติคุณค้นพบว่าเฮ้ยมองข้ามมาตรฐานสังคมทั่วไปเลยผมอยู่กลุ่มที่พี่พูดถึงเลยล่ะอ่ะผมยากจนผมเกิดมาจากครอบครัวนู่นนี่นั่นนู่น
ครับ
ตอนนี้คุณจงรู้ตัวว่าคุณกำลังได้วิชาดีๆ ที่มีผลต่ออนาคตของคุณ ทำให้คุณกลายเป็นคนที่สามารถต่อสู้กับปัญหาได้เหนือกว่าคนอื่น
ครับ
นี่เป็นความลับที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อนจนศาสตร์สมัยใหม่เขาเอาสถิติมาค้นคว้ากัน
ครับ
แล้วค้นพบว่ามันเป็นประโยชน์
อืม
นั่นด้านที่หนึ่งที่ผมมองเห็นนะครับ
ครับ
ด้านที่สองครับถ้าเราคิดว่าเฮ้ย เราไม่อยู่ในพวกลำบากเลยว่ะ เฮ้ย เราข้อแม้เยอะว่ะ
อืม
เฮ้ยไอ้นั่นเราก็ไม่อยากทำว่ะ
อืม
เฮ้ยไอ้นี่เราก็ไม่เอาว่ะ แปลว่า เรา spoil ตัวเราเองโดยไม่รู้ตัวหรือพ่อแม่ spoil เรามาหรืออะไรก็แล้วแต่ในสังคม ทำให้เราด้อยกว่าคนอื่นโดยไม่รู้ตัวโดยหลอกตัวเองอยู่ว่า ดีกว่า
ใช่
เพราะอาจจะนามสกุลเท่
ครับ
พ่อแม่มีฐานะหรืออะไรก็ตามแต่คุณกำลังด้อยกว่าคนอื่นโดยไม่รู้ตัวถ้าไม่แก้ไขตัวเอง
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้
ใช่ครับแล้วก็วิชานี้เป็นวิชาที่ผมมองว่าคนทั่วๆไปคือไอ้เนี่ยคือหลักเหตุผลว่าเรารู้เหตุผลแล้วล่ะว่าเราไม่น่าจะมีข้อแม้เยอะเราไม่น่าจะแต่พอถึงความอดทนเนี่ยผมว่าชีวิตมันเหมือนการวิ่งอะครับ ถ้าคุณได้วิ่งบ่อยๆวิ่งบ่อยๆความอดทนคุณจะมี แต่ถ้าสมมติว่าคุณไม่เคยวิ่งเลยแล้วคุณรู้สึกเฮ้ยชีวิตต้องอดทน ผมเชื่อว่า100 เมตรแรกก็เหนื่อยแล้วอะแล้ว
ก็วิ่งไม่ได้แล้วแล้วจะหาเรื่องเลิกด้วยข้อแม้ต่างๆ
วิ่งไม่ได้แล้ว ที่มากมายแล้วก็วิชาลำบากนี่เป็นวิชาที่จะให้โรงเรียนอยู่ดีรวยๆอยู่แล้วจะลำบากเนี่ย น้อยมากเลยนะที่จะ
ต้อง ใจถึงจริง
ตั้งใจถึงจริงแล้วอย่าลืมนะครับวิชาลำบากเนี่ยมันไม่สามารถเรียนแค่ปี2ปีได้นะคนที่ลำบากมาสมมติจบมหาลัยเนี่ยผมว่าเขาลำบากมา22ปีนี่คือต้นทุนที่เขาได้เปรียบคนอื่นมากมายฉะนั้นเวลาที่ใครที่กำลังลำบากอยู่ผมว่าเปลี่ยนมุมมองใหม่นิดนึงว่าวันนี้คุณกำลังได้เปรียบคนอีกคนหนึ่งในคุณสมบัติ5ข้อ ที่บอกมา
ก็เป็นอีกวิธีคิดที่เป็นเรื่อง จริง
ครับ
นี่เป็นเรื่องที่ผมอันนี้ไม่เคยเล่าให้ใครฟังแต่เคยคุยกับภรรยานะครับจะคุยกับพี่
ครับ ครับ
ผมมีปัญหาในชีวิตอย่างหนึ่งที่คิดกับลูกตลอดเวลาคืออย่าเลี้ยงลูกให้สบายเกินไปเพราะเขาจะอ่อนแอกว่าเด็กคนอื่น
อืม อืม ครับ อืม
นี่เคยคุยกับภรรยาเรื่องนี้เลย
ครับ
แล้วก็ถกเถียงกันมาหลายครั้งแล้วเพราะผมค้นพบว่าเด็กที่มันสบายมันจะไม่มี
ครับ
ก็ไม่กระตือรือร้นก็ไม่ทำอะไรเลย ก็ไม่เป็นอะไรอะไรเงี้ยซึ่งนั่นก็เป็นวิธีหนึ่งที่เราจะต้องแก้เขา
อืม ครับเพราะว่าอย่างเช่นเด็กกรุงเนี่ย บางครั้งเนี่ยพ่อแม่พอฐานะดีก็รักลูกอันนี้เรื่องธรรมดา
ครับ
ก็จะไปส่งอะไรตลอดโดยที่ลืมตั้งคำถามว่าเราก็เคยรอดได้จากการขึ้นรถเมล์นะ
ใช่
คือเขาจะรู้สึกอยู่ว่าขึ้นรถเมล์ลำบากแต่จริงเราก็รอดได้มาตลอดจากการขึ้นรถเมล์
ครับ
จากการต่อนู่นต่อนี่ไปเรื่อยๆซึ่งวิชาพวกนี้มันจะเป็นการแก้ปัญหาเพราะต้องเจอคนเจอปัญหาเจออะไรต่างๆมากมาย
ครับ และอีกอันหนึ่งที่ต้องแก้ให้ได้ในเรื่องความคิดก็คือ ลูกลำบากไม่ได้แปลว่าพ่อแม่ไม่รักลูก
อืม
ลำบากกับรักไม่รักไม่ใช่เรื่องเดียวกัน
ใช่ครับ
บางทีมันต้องลำบากครับไม่งั้นมันไม่โตครับ
ครับใช่ครับ
ขอบคุณมากครับพี่ตุ้มครับขอบพระคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
นั่นคือเรื่องราวดีๆที่ เกี่ยวข้องกับคุณทุกคนเรื่องนี้เป็นวิชาที่คุณใช้ได้ตลอดชีวิตไม่ว่าคุณยังเป็นเด็กน้อยอยู่หรือคุณเป็นผู้ใหญ่อย่างผมหรืออย่างใครก็ตามเราต้องแก้ไขเราต้องพัฒนาปรับปรุงตัวเองตลอดเวลาตราบใดที่เรายังมี ลมหายใจอยู่นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ